ถึงแล้วนะคะชเวมอดอ ที่นี่ชาวมอญเชื่อว่าเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์มากค้ำจุนให้ชีวิตรุ่งเรือง อย่าเราไปขอพรกันค่ะ วนขวาไปก่อนนะคะ อ่านข้อมูลมาค่ะว่าวนขวา ก็วนขวาชเวมอดอ ค้ำจุนให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ใครมาก็ต้องมาที่นี่ อยู่ในรัฐมอญนะคะ อยู่ในใจโท ตรงเนี้ยที่ฟ้าดูข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าให้เอาธูปอะมาปักค้ำตรงนี้ มาปักค้ำฐานไว้ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย ตามความเชื่อของชาวมอญนะคะ เดี๋ยวก็มาขอพรกันจากที่จำมาใน Google เลยนะ ก็จะเอาหน้าผากนะคะ สองอันแล้วก็แตะอย่างนี้ อ๋อ นี่ฉันเจอแล้ว แตะปุ๊บเจอปั๊บเลยนี่ ค้ำจุนกันไว้แบบนี้ ค้ำจุนฐาน เหมือนก็เขาเป็นความเชื่อว่าค้ำจุนชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง ก็จุดไฮไลท์ก็จะมีแค่อาบูเรนองชเวมอดอ แต่ก็จะมาแค่ชเวมอดอนะคะ แล้วก็บูเรนองน่าจะไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวจะเข้าย่างตัวเมืองย่างกุ้งเลย มิงกะลาบา มิงกะลาบา สวัสดีค่ะ How much?
10,000.
10,000. Okay, I have it. Your name?
Your name? Pa.
Yes.
When?
One.
คนไทย
มิงกะลาบา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา ที่นี่เหรอคะ โอเค โอ้ Amazing นะ ที่นี่มีแต่คนพูดภาษาไทยได้
อันนี้พระพุทธเจ้าภาคีสาที่ท่านใจก็วนไปอย่างนี้
โอเค
อันนี้ไปก็ที่โน่นนะ
เดินรอบๆนะคะ เดินวน คนเขาก็จะสวดมนต์ นั่งสวดมนต์อยู่มุมเนี้ย มุมเนี้ย จริงๆนะ เจดีย์ทรงเยอะมาก เอ้ย เจดีย์ทรงระฆังคว่ำเนี่ยเยอะมาก พูดผิดพูดถูกไปหมดละ ยังเขินอยู่ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยบางที โบตาทาวน์เนี่ยคนเยอะอยู่เหมือนกันนะ เข้ามาในตัวเมืองไง คนก็เลยเยอะ เมื่อกี้อยู่ เหมือนอยู่ต่างจังหวัดคนก็จะไม่เยอะ อ๋อ จะอันนี้ส่งน้ำพระ โอเคเราส่งมั่ง ซัน มันเด <laughs> thank you เจซูบา เห็นมาฉันพลาด <laughs> อันนี้วันจันทร์ โอเค ฉันจะต้องส่งน้ำพระวันจันทร์ น่าจะ9ขัน แหละ โอเค เมื่อกี้เห็นเขาทำเราก็ทำตามเลยนะคะ วนขวาไปก่อน ถาม Google มา <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันลื่น <laughs> เกือบ เกือบ สวย เชื่อไหมบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไร ยังเขินอยู่ เดี๋ยวทำบ่อยๆ มีประสบการณ์ก็น่าจะรู้แล้วว่าต้องพูดอะไร อันนี้ก็เป็นการทำคลิปครั้งแรกไง ไม่รู้จะพูดอะไร What? โบโบจี
อันนี้နပ်ပါခြင်းလက်ခေါ်တယ်နော်
อ๋อ โอเค
ထိပ်ပန်ကြ
เจซูบาเด
ဟုတ်ကဲ့
เจซูบาเดมบาเด
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
<laughs> โอเค เขาบอกว่าให้มาพระเทพทันใจ นั่นแหละ คงเป็นพระเทพทันใจ เพราะว่าเขาชี้อย่างนี้ ก็ต้องเทพทันใจ
ถวายที่ทำใจ
ถวายเทพทันใจ
ข้างในมีเจ้าหน้าที่ทำไม่ดีให้
How much?
มีอันนี้15,000จะ
เดี๋ยวขอเช็คก่อน
ใช้เงินไทยได้
ใช้เงินไทยได้ด้วย เงินไทย how much?
200 บาท
ฮะ
200 บาท
200 บาท โอ้โอเค wait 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 how much?
เงินไทยอ่ะ
ไม่
เงินพม่า
เมียนมาเมียนมาจัด
อ๋อ15,000จะ
โอ้พอพอ
အဲ့တော့ဝကန်ကနေမဖြစ်မှာ
ฮะ
15,000อันนี้2,000จะอะไร
เอาอันนั้นอันเดียว โอเค เออ เขาเข้าใจฉันน่ะ <laughs> เขาเข้าใจฉัน You understand me talking, right? โอเค <laughs> สวัสดีค่ะมิงกะลาบา <laughs> ทำไมทุกคนพูดไทยได้
ใช่
อ๋อ อันไหนเล็กสุด เอา300ก็ได้ เอา300
300โอเค
โอเค
ดีมาก
ดี
ของวัดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งหมดให้
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
น้องวันอะไรวันอะไรบอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่
วันจันทร์ค่ะ เออ มาอ่ะ
ไป
အမဘူးနီကိုခေါ်ပေးပါအောင်ပိတ်သွားပြီလေ
ဒီတိုင်းပဲထားတယ်။ သူကဒီလိုမျိုးပဲဖြစ်နေ။ သူ ပြောတာ
ဟာလားဟာလား
ခုန သူ အဲ့လိုပြောတာ။
ဟာလားမသိဘူး
สา ธุ ล็อกไว้สามครั้ง ห้า สอง สามโอเค อันนี้ไปคู่คาร์บอน
นี่ขึ้นข้างบนเลย
ใช่ไปไว้ได้ ตามส่งมาทำบุญที่นี่ไปเอากาไปมาทำให้ ไปไหนได้
โอเค กลับไปรวยเลยนะ
กลับไปรวยแน่นอน
รวยเลย
อยากได้อะไรขอได้
อยากได้อะไรก็ขอได้ เขาบอกว่าอยากได้อะไรก็ขอได้ อันนี้คือ แบงค์สองใบอีกใบหนึ่งก็คือใบ
ก็ทำงาน
ใส่หัว
ทำงาน
ทำงาน
ใครๆช่วยไม่ได้ ที่ใช่ อันนี้ช่วยสุขภาพ
อันนี้ช่วยเรื่องสุขภาพ
อันนี้รับรวยเฮงๆใช่
ร่ำรวยเฮง ฉันแปลไทยเป็นไทย ที่นี่น่ารักภาษาไทยได้ทุกคน
ผู้ครับผม อยากได้อะไรขอได้ อันนี้ช่วยสุขภาพใส่เอง ใส่ไม้เท้า นี่ผู้ค้าก่อนรับรวยเฮง
ร่ำรวยเฮง
ใช่ อันนี้ใส่ตามก่อน พนมมือ ขอช่วยมาตะกุที่เบาๆใช่
นางสาวปริยา
อย่าได้อะไรขอไว้ก่อนแล้วพาจี้เบาๆ แล้วก็จะไม้เท้าช่วยสุขภาพแข็งแรง ใช่ มาไทยดูให้ ข้างๆค่ะ หนึ่งสองสาม พนมมือ หนึ่งสองสาม แล้วก็ตีสามครั้งเสร็จแล้ว
จำกันว่า
จ้ะ
เอาจริงเขาก็น่ารักกับคนไทยนะ มาเถอะเขาพูดไทยได้ทุกคนเขาเรียนภาษาไทยมาเขาบอกคนไทยเที่ยวเยอะ แสดงว่าเมียนมาเนี่ยคนไทยมาแสวงบุญเยอะกว่าชาวต่างชาติใด ๆ เลย เพราะว่าไปไหนเนี่ยมีแต่คนพูดภาษาไทย Amazing มากเราก็มาแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึง <laughs> แต่ก็ดีค่ะ ถือว่า ไม่เขินอายสำหรับคนมาคนเดียวนะ สวัสดีขอบคุณค่ะ
เอาใส่เนาะเด็กกระซิบมาบอกเอาใส่เนาะ
อ๋ออ๋อโอเค โอเค
มีกระซิบรวยๆเฮ้ยๆเนาะครับ
กระซิบ
กระซิบเลยนะครับ
โอเคค่ะ เทพกระซิบ อยากได้อะไรก็กระซิบบอกท่านเลย น่าจะใช่เทพกระซิบ
ดูไปมีสักการเรื่องใหญ่จุมาตาดูในพุทธ แล้วจะบอก
โอเค เราจะเดินหารถนะคะ ไม่รู้ว่าไปจอดไว้ตรงไหน You Hi มิงกระบา
မင်္ဂလာပါကမ်
โอเคกะ Uncle, thank you so much. I call you. Okay. Check in, please. Okay. Okay, passport, right?
Yeah. Can I know your booking ID, please? Your booking ID?
Yes. Traveloka, right? I don't know. Traveloka.
Nine China Town, right? You, yeah, there is 21 dollar. You must go to another district in Bundesliga.
No, no here.
Not here, yeah. <laughs> In district, yeah.
Taxi no good.
Okay, yeah.
<laughs> Okay.
တန်တောင်းမရအောင်
I have a
Okay, thank you, thank you.
Yeah, you're welcome, yeah.
ผิดนะคะไกด์พาลงผิดที่โถเอ้ยเขาอาสาไปส่งเลยนะ แล้วก็เดินไป อ้าว แกไปไหนแล้วอะเอาตายแล้ว แกหายไปไหนแล้ว เอากระเป๋าหาย โอ้เขาไปไหนแล้ว เขาอยู่ไหนเขาเอากระเป๋าฉันไปไหนแล้วไม่รู้เธอ ตายแล้วฉันหาเขาไม่เจอ เขาเดินไม่สนใจฉันเลย มิงกระบาเอาละล่าสุดตามหากระเป๋าจ้าโอ้ยสูฉันเห็นเขาแล้วค่ะไกลๆนู่น เขาเดินไม่รอฉันเลยเธอ Hi <laughs> Oh my god. <laughs> Why you don't wait me? <laughs> เจอตัวแล้วนะคะ เดินไม่รอเลย เจซูบาเดมบาเด มีกระบา
土日もやってる。土日もやってる。じゃあ、とりあえず荷物ホテルに持ってってから。
ドルを変える。
円に
円を変える。
All
まあまあいいんだけど。カルさんよく21番ぐらい。
right, I can walk one. โอเค ตอนนี้เช็คอินแล้วนะคะ คนขับรถก็นะพาฉันลงผิด ถึงแล้ว โอเค ห้องเหม็นนะ เหม็นอับนิดนึงอ่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ก็มีการ เกิด สื่อสารกันไม่เข้าใจกับไกด์บางอย่างเรื่องที่พักที่พระธาตุอินแขวนนะ ก็ ทำให้หมดสนุกไปเลย คือตอนแรกอะเราเข้าใจว่า ไกด์อะเอา 5,000 แล้วก็รวม hotel ด้วย แต่พอมาถึงที่นี่เขาบอกว่าไม่รวม แต่เราก็ไม่ได้อยากจ่าย เพราะว่าเราเข้าใจอย่างนั้น เราถามเขา3ครั้งแล้วว่า 5,000 นะถูกไหม เขาก็บอกว่า ใช่ครับ ใช่ครับ say yes I ก็ think I ก็ฉันก็คิดว่าโอเคมันคง 5,000 แหละ แต่พอมาถึงแล้ว เราจ่ายตังค์แล้ว เขาก็บอกว่า เออ เขาว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ก็เหมือนมีการสื่อสารผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่า ไม่เป็นไร เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าเขาก็มาส่งแล้ว แล้วก็ไปแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะรอชาร์จแบตนิดนึง แล้วจะเดินทางไปที่ชเวดากอง